เอ้าสิแบบว่าเพิ่นยกตัวอย่างให้อ่าทั้งน้องอุแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่นี่ไปอยู่นำเพิ่นเพิ่นสิรับเลี้ยงแบบไปอยู่นำเพิ่นหั้นนะ
ก็ต้องถามพ่อแม่เนาะพ่อแม่ไป
ตาม
เออมันสิไปบ่
บ่ ไป
ต้องถามพ่อแม่อีกเนาะ
นั่นๆๆ
เออสำหรับน้องอู้นี่สิไปบ่
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดบ่าวผู้ไทยคือเก่าทุกคนมื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวศิลัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเบิดสุขุสุคนนั่นแหละก็คือมาหาอันสาวโสดหน้าใหม่เนาะทุกคนเพราะว่าสาวโสดคนนี้บ่าวศิลัดเองก็มาเป็นมื้อแรกเนาะอ่ะมากับทีมงานคือเก่าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอ่าเรื่องชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นหรือว่าเรื่องสเปคหนุ่มๆเพิ่นจั่งใดนี่ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปโอบไปลมหรือว่าอะไปถามตัวเพิ่นเองเนาะอ่าว่าเพิ่นมักคนแบบใดมักอายุส่ำใดเนาะหรือว่ามักคนบะประเทศใดว่าซั่นซะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนจะไปหาสาวโสดเฮาบ่าวศิลาก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องหรือเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละอ่าเข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้บ่าวศิลาด้วยเด้อเบิดสุผู้สุคน แต่ถ้าหากว่ามีโฆษณาก็อ่ะเบิ่งให้แหน่จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะอ่าก็โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาก็ไปหาทางสาวโสดของเฮาเลยทุกคน
สบายด
สบายดี
สบายดีน้องล่ะอืม
ี
อ่ะพบมาพอกันอ่ะกับทีมงานคือเก่าทุกคนมื้อนี้
โดย
ก็คือมาหาทางสาวโสดเฮาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
อ่าเอ้าเอิ้นขออนุญาตถามชื่อมีชื่อว่าจั่งใด
โดยมีชื่อว่าอุเนาะ
ชื่ออุบ่
ชื่ออุ
แม่น
อืมอ่ะปัจจุบัน
สาว
อืม
นี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเก้าปีเนาะ
อายุสิบเก้าปีทุกคน
อืม
ว้าสาวอุเป็นจั่งใดเปิดใจบ่มื้อนี้ฮะ
แม่น
ว้า
อืม
โสดมาโดนแล้วบ่น้องหล่ะ
ก็โสดมาโดนแล้วเนาะ
บ่อาโสดมาโดนแล้ว
เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนที่ผ่านมาเคยแต่งงานมาแล้วบ่
บ่เคย
บ่เคยบ่
แม่น
อืม
อืมอ่ะเดี๋ยวขอถามเรื่องอดีตนะที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการโอ้ลมบ่าวอยู่บ่
ก็เคยเนาะ
เคยบ่
อืม
แม่น
แบบอ่าลมเป็นแฟนเป็นหยังนี่แม่นบ่
แม่น
แต่ยังบ่ได้ถึงขั้นว่าอ่าคบหาเป็นชู้หรือว่าแต่งงาน
แม่น
ยังบ่เคยจักเทื่อแม่นบ่
บ่เคยเนาะ
อืมอือๆอ่ะคิดจั่งใดมื้อนี้จึงว่าเอ้าออกมาเปิดใจว่าซั้นซะ
ก็บ่มีคนโอ้คนลมเนาะ แล้วก็แบบ ก็อยากหาคู่ชีวิตแหน่ซี้นะ
โอ
อื้
ก็คือมาออกเปิดใจในมื้อนี้ก็คืออยากได้คู่ชีวิต
มหาคู่ชีวิต
แม่น
อ๋อๆก็คือทางอ่าสาวอุเนาะก็คือพร้อมสร้างเลยบ่แบบว่าถ้ามีแบบหนุ่มสนใจหั้นนะ
อือๆๆๆ
แต่ว่าก็ ก็ต้องโอ้ลมกันไปเบิ่งก่อน
โอ้ลมเบิ่งนิสัยกันก่อนบ่
อืม
แม่น
อืม
อือๆๆ
อ่ะโอเคทุกคนถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะการโอ้ลมเบิ่งใจกันว่าซั้นซะ
อืม
แม่นและ
อืม
ที่ผ่านมานี่เคยคบหนุ่มลาวอยู่บ่
เคยเนาะ
เป็นจั่งใดความหวัง
ก็ จบ
จบกัน
ไผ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 เป็นคนอั่นเลิกรา
แม่น ก็เขาแบบเป็นคนแบบลมผู้สาวหลายซี้นะ ก็เลยแบบ
เอ
อืมหลายใจว่าซั่น
อบ่าวเจ้าชู้
แม่น
ฝ่ายชายเจ้าชู้เนาะ
เออ
อาา
อาๆ อายุเพิ่นนี่ส่ำๆกันบ่กับน้องหล่ะหรือว่า
ก็ ส่ำกันแหน่ก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าเคยถามเพิ่น
อ๋อ
คร่าวๆบ่
แต่กี้ก็อายุน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณปีหนึ่ง
น้อยกว่าเนาะ
เออๆ กำลังลิ้นกินเที่ยวเนาะ
แม่น
วัยส่ำนี้
บางติดลิ้นว่าง่ายกันเนาะ
อะเอาเอาถามสเปกเพิ่นซะเนาะว่าเปิด
อืม
โดย
ใจมาแบบนี้น่าจะมีสเปกสเปกน้องประมาณใดเอ้ามักหนุ่ม
ก็ประมาณใดก็ได้เนาะ
ฮะ
ก็บ่ได้ติเนาะ
ประมาณ ว้า
ง่ายๆเลย
บ่ได้ติเลย
สูงสะผิวขาว ผิวดำ
ก็
ได้บ่
ผิวบ้านบ้านก็ได้เนาะ เพราะว่าข้อยก็เป็นคนบ้านบ้านเนาะ
เออบ้าน
บ่แม่นคนในเมืองในกรุง
ๆอื มบ่ได้เน้นทางสเปกแบบนั้น
เอ้า โดย คือมาเปิดใจมื้อนี้ก็อยากได้หนุ่มอายุประมาณเท่าใด
จักซาวขึ้นไปหาห้าสิบปลายเนาะ
ซาวห้าห้าสิบปลาย
แม่น
สามสิบปลาย
บัดหนุ่มๆได้อยากหนุ่มลมหนุ่มทางใดเป็นพิเศษเลยหั้นนะ
ก็ยังบ่มีเนาะ
มีอยู่บ่ บ่มีบ่ ก็คือหนุ่มทางใดก็ลมได้แม่นบ่
ขอแต่สื่อสารเข้าใจ
อืม
แม่น
ตามภาษา
แบบประ
อืม
อืม
ประเทศอ่าเวียดนามประเทศจีนนี่ลมได้ลมได้อยู่บ่
หนักหนา
หนักนะ
บ่แบบเพิ่นเป็นหนุ่มลาวเราได้แต่เพิ่นไปเรียนไปศึกษาหรือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อ่า โดยแม่นบางทีก็ไปแต่น้อยหั้นนะ
อือ
แม่น
โดยอันนี้ได้
ได้อยู่แม่นบ่
โดย
อ่าเราก็อยากมีแซวนิดหน่อยทุกคนนะเพราะว่าสาวโสดเราเป็นได้รอยยิ้มมีเสน่ห์เนาะทุกคน อ่าสังเกตรอยยิ้มดีๆเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้ว
ยิ้มหวานอืม อ่าน้องหล่าอ้าวขออนุญาตถามเคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่เอาเมืองไทย
บ่เคยเนาะ
ยัง
แม่น
ยังบ่เคยไปเลย
แม่น
นำบ้านนี่ได้ซะ
นำบ้านนี่ก็ส่วนหลายสิบ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่ได้
ส่วนหลายแต่ตั้งแต่นั้นก็ไปเคยไปเฮ็ดอยู่เวียงจันทน์เนาะ แล้วก็ย้ายกลับมาสะหวัน
อืมเฮ็ดเฮ็ดงานหยังอยู่เวียงจันทน์
อ๋อ
อั่น โรงงาน อั่น เกี่ยวกับผม วิกผม เฮ็ดผมปลอม
วิกเพาะวิกผม
โอ้เฮ็ดวิกผมปลอมเนาะ
แม่น แม่น
อ่าแล้วย้ายมาสวรรค์แม่นบ่
แม่น
ย้ายมาสวรรค์เฮ็ดหยังต่อย้ายสวรรค์น่ะ
ก็เฮ็ดโรงงานอันเก่าเนาะ
ทำงานเก่าแต่ว่าย้ายสาขาจั่งซี้บ่
แม่น
อ๋อ
อืมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์การเฮ็ดเวียกของเพิ่น
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้เอ้าถามเรื่องครัวเรือนซะ เพราะว่ามาเปิดใจหาคู่รักก็ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นแม่นบ่บ่ลัด
แม่นแบบ
โดย
เออ
ไม้บ้านไม้เรือนเนาะ อา
เออแม่เหย้าแม่เรือนได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บ่อยู่เรือน
เฮ็ดได้เนาะ
แต่อยู่เรือนหลักๆผู้ใดเฮ็ดคนเฮ็ด
ส่วนหลายน่ะ แบบเรา ข้อยก็สิไปเฮ็ดช่วยแหน่ บางเทื่อก็ส่วนหลายสิแม่นอ้ายเนาะ เพราะว่าอ้ายบ่ได้เฮ็ดหยังอะ ก็เลยผลัดเปลี่ยนกันเฮ็ด
บ่โอ้อ้ายก็เฮ็ดกินโอ้สุดยอดสุดยอด
อื ม อืม
คือน้องหลานี่เฮ็ดได้เนาะแต่งอยู่ครัวกิน
ยกตัวอย่างให้น้องมาดูเฮ็ดหยังน่ะ
ได้
เอาเฮ็ดหยังได้น้องหลาเอ้า
อาหารบ้านเรา
ก็เฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะ
ต้มเป็ดเด้เป็นอยู่บ่ต้มเป็ดต้มไก่
โอ้
คั่วเป็ดคั่วไก่ซี้นะ
เป็น
เออทอดไข่เด้ซะเป็นบ่
อ๋อ
เอาซะน้องยิ้มไว้ว่าแหละ
อาหารพื้นบ้านเนาะว่าเออชิลๆแท้ๆตัวนี้
อืม บ่แม่นที่ว่าถามคั่วเป็ดเพราะมันต้องหลายขั้นตอนเนาะอ่าเฮ็ด
แม่น
อืม
เป็ดนี่มันต้องลกขนลกหยังหั้นนะ
อืม อืม
คือเฮ็ดได้แม่นบ่
เฮ็ดได้
อ่าถือว่าเฮ็ดเป็ดได้ไก่ได้ถือว่าอย่างอื่นก็คือสบายสบายหั้นแหละเนาะทุกคน
อืมหุงข้าวก็เป็นอยู่บ่
อืม
เป็น
บางคนหุงข้าวบ่ได้เป็นได้ทิดน้องเอ้ยบางเทื่อมันบ่สุกซ้ำ
เออ
บ่สุก
หุงข้าวเออ
สองหนึ่งมาบ่สุกสองมามันเหลว
เออ แม่นแล้วก็แล้ว
บางคนใด
เออ
โพดเออ
อานั่นแหละ
เผลอๆเป็นข้าวเปียกนะหุงข้าว
เอาถามเรื่องครอบครัวน้องหลาเลยจ้ะอนุญาตน้องหลาเนาะครอบครัวมีกันจักคนน้องหลา
เออเนาะ
มีกัน เพราะแบบนับเป็นแบบ
อ้ายเอ้ยน้อง
อ้ายเอื้อยน้องก็ประมาณหกคน
หกคน
หกคน
หกคนรวมทั้งน้อง
แล้วน้องเป็นคนผู้ที่เท่าใด
อืม
ผู้ที่หก
ผู้ที่หกก็คือผู้แนวใด
ลูกสาวหลาบ่
ลูกสาวหล้าบ่หรือว่า
สาวหลาสาวลอย
ลูกสาวหล้า
ลูกสาวหลาพี่น้อง
คนสุดท้อเนาะ
อ่า
ลูกสาวหล้า
น้องคนสุดท้ายครับผม
เอ้าถามเรื่องเพิ่นว่าเป็นลูกสาวหล้าสิถามจั่งซี้ ถ้าหากว่าในมื้อหน้าเนาะ อนาคตเราก็บ่แน่บ่นอน ถ้าหากว่ามีหนุ่มถูกอกถูกใจทางอ่าน้องอุแม่นบ่
แม่น
อ่า แล้วเพิ่นนี่อยากถามว่าทางน้องนี่สะดวกแนวใดภายในอนาคตข้างหน้า ถึงขั้นว่าแต่งงานเนาะ อ่าสะดวกสะดวกอยู่เรือนเจ้าของ หรือว่าออกเรือนตั้งเรือนใหม่ หรือว่าไปอยู่นำเพิ่น อ่าประมาณนี้เนาะ
ถ้าว่าเป็นไปได้ก็แบบ ถ้าว่าสิให้ออกเรือนหรือว่าไปอยู่นำเพิ่นก็แบบ ก็ต้องแบบผลัด ผลัดกันเปลี่ยนมาแบบซี้นะ แบบอยากเที่ยวไปเที่ยวมาแหน่ ก็ว่าอยากให้ไปอยู่นำเพิ่นซี้หั้นนะ
อืม
ก็คือความหมายก็คือมาพี้เดือนไปพู้นเดือน
แม่น
อ๋อแต่ความหมายก็คืออยู่หลักๆก็คืออยู่ไสก็ได้เนาะ อ่าซั้นซะ แต่ว่าไปพี้แล้วบ่บ่ได้ปะเนาะ
โดย
อ่า
น้องหลาออกมาเปิดใจวันนี้ ครอบครัวฮู้จักอยู่บ่อนุญาตจากแม่แล้ว
อั่น ได้ความรับความอนุญาตแล้วเนาะ ก็ถามพ่อถามแม่แล้ว พ่อแม่ก็อนุญาต
โอ้ อืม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 เพื่อไอ้น้องเพิ่นมีครอบครัวหมดแล้วบ่สร้างครอบครัวหมดแล้ว
ก็อ้ายน่ะก็ยังบ่ได้สร้างครอบครัวเนาะ มีแต่เอื้อยผู้เดียวกับเอื้อยผู้ที่สองกำลังสิเอา กำลังสิเฮ็ดเนาะ
หลักๆอยู่เฮือนนี่เพิ่นเอาลูกเอาเมียนี่เพิ่นออกเฮือนบ่
แม่น เอื้อยผู้กกออกเรือนแล้ว ยังเอื้อยอีกผู้หนึ่ง
เอื้อยผู้สอนก็สิออกบ่หรือว่าแนวใด
เอื้อยผู้ที่สองนี่กำลังสิจัดงานแต่งเนาะ ก็ยังบ่รู้ว่าโดนปานใด
อืม
เอาอยู่เฮือนนี่อาชีพหลักเฮ็ดเฮ็ดหยังน้องล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เฮ็ดหยัง
หลักๆเลยหั้นนะ แต่ละมื้อ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แต่ละมื้อหรือว่าแต่ละปีเนาะซั้นซะ
แม่น
ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่
แม่น
คือแล้วจากเฮ็ดนานี่เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ แล้วก็ส่วนหลายก็สิมีแต่เอาหลานแล้วก็เบิ่งแยงพ่อแม่เท่านั้น
สวนผักบ่ ปลูกผัก
ปลูกผักปลูกหญ้า
ปลูกผักปลูกหญ้า
สวนมันสวนหยังบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ ยังบ่ได้มีผู้พาเฮ็ดเนาะ
โอ้
มีมีเดินเฮ็ดอยู่บ่คันว่าเฮ็ดน่ะ
อืม
ก็พอมีอยู่
พอมีอยู่แต่ว่าขาดผู้เฮ็ดเนาะ หรือว่าขาดผู้มา
แม่น
อืม
นำพา ทางน้องนี่อยากเฮ็ดอยู่บ่ปลูกมัน
ก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ก็บ่มีเนาะ บ่มีผู้นำพาเฮ็ด
มีพาก็คืออ่า
อืม
ถ้าสิให้น้องเฮ็ดผู้เดียวก็คือกำลังนี่คือสิบ่ไหวเนาะ
อืม
โดย
อีกอย่างก็เป็นผู้หญิงเนาะว่าล่ะเนาะ
อืม โดย
ขาดทั้งแรงขาดทั้งทุน
อืม ขาดทางกำลังใจไปจัก
บ่น้องล่ะ
แม่น
เออกำลังใจน่ะสำคัญเอาสักวันก็สิได้มีน้องหล่ะเอ้ยเออมีคู่เนาะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราก็ดี
โดยแม่นแล้ว
และ ทั้งข้าวน้ำซ้ำปลาในแต่ละปีนี่กุมอยู่กุมกินอยู่บ่
แต่ปีก่อนปีกายนี่ก็พอกุ้มเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็หลุบลงไปหลายเติบเนาะ
ข้าวลุกบ่อ้าวปีกายได้หลายปานใด
แม่น ปีกายนี่ก็ได้ร้อยปลาย แต่ว่าปีนี้ได้ร้อยเดียวเนาะ
ร้อยปลายร้อยเดียว
อืม เฮ็ดเฮ็ดบ่แตกบ่หรือว่าจั่งใด
อ๋อ
ก็แบบว่าข้าวมันบ่งามเนาะ ก็ต้องแบ่งให้ญาติพี่น้องแหน่
เออ
มันก็เลยแบบกะว่าบ่พอกินเนาะ
อืม
อืม
แต่ก็คร่าวๆก็คือยังบ่รู้เนาะว่าสิกุ้มหรือบ่กุ้มแม่นบ่
แม่น
อืมเพราะว่ามันก็ยังบ่ปีเนาะเพราะว่าข้าวเราก็แล้วแม่นบ่อืม
เอาเปิดใจมาที่นี่ต้องมีหนุ่มที่มักฮักและสนใจแหล้ววะเนาะ
โดย
ในช่องทาง YouTube ของทีมงานเราหรือว่าช่องทางอื่น ถ้าเพิ่นอยากมาเยี่ยมมาชมหรือว่ามาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนาะมาลิ้นนำนี่น้องน้องหลาต้องรับอยู่บ่หรือแนวใด
ต้อนรับเนาะ ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับเนาะ
เอออือๆๆๆ
คือมาก็มีต้อนรับอ่าแบบกับข้าวกับน้ำนี่ก็พร้อมเสิร์ฟให้เพิ่นอยู่บ่
พร้อมเนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นมาเราต้องมีผ้าขาวญ้อรับเพิ่นเนาะอ่าประเพณีลาวเราว่าซั้นซะอ่าต้อนรับเพิ่น
โดย แม่น
อืม
ๆน้องหลาถือเป็นฮีตแบบใดผู้ไทย
ไทยบ่หรือว่าลาว
หรือลาว
ลาว
ลาว
น้องบ่แม่นผู้ไทยติน้องเนาะบ่แม่นคนผู้ไทย
อืม
บ่แม่น
แต่คนไทยเพิ่นก็สิเว้าผู้ไทยใส่เราแหละเนาะ
อืม
แม่นแหละก็คือหมู่บ้านแบบผู้ไทยกับลาวปะปนกันเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าปะปนกันอยู่ว้าโตและบ่หนาวบ่นี่ใดคือนุ่งเสื้อบางๆ
อืม
ก็บ่ บ่หนาวปานใดอะ
อืมโดย
ธรรมดา
มีเสื้อแขนยาวใส่อยู่บ่ช่วงนี้มันอากาศหนาวๆแล้วก็มันนี่
ก็มีเนาะ
มีอยู่บ่
มี
อืม
เอาลืมถามเพิ่นน้องหลาได้เรียนจบทางไหนเรียนจบไสปใด
เรียนจบ ม. สองเนาะ
มสอง
อืม
จบ
ภาษาไทยบ่ได้ของได้ค่าบ่
ก็อ่านได้อะ อ่านได้เขียนได้อยู่
เออ แหน่
อืมดีแล้วเนาะ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
จบจากเรียนมานี่จักปีแหละ
แต่ออกเรียนมาก็ หาก็ได้ปีปลาย
ปีปลายบ่
เออ
เป็นจั่งใดคือว่าบ่เรียนต่อเนาะ
อั่น เสียสละให้อ้ายเนาะ เพราะว่าอ้ายก็สิเรียนจบ
ว้า
ม. เจ็ดแล้วยังน้อยเดียว
อืม
อืมๆๆ
อ๋อก็คือทางอ่าทางน้องอุนี่เรียนแค่ฮอด ม.สองแม่นบ่แต่ว่าทางอ้ายนั้นก็เพิ่นเรียนจบ ม.เจ็ดไปแล้วก็คือยังอีกน้อยเดียวก็คือจบแบบสมบูรณ์แบบจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
ก็เลยต้องเสียสละให้เพราะว่าเว้าเรื่องงบเนาะการเรียนว่าซั้นซะ
อาเป็นคนที่เสียสละสูง
อืม
มีน้ำใจเสียสละให้อ้าย
เพิ่นก็อาจจะคิดว่าอ่าถ้าเสียสละให้อ้ายนี่ต้นทุนมันก็สิบ่หลายปานใดหั้นนะ
เนาะ แม่นโดยโดยโดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เรียนฮอด ม.สองเนาะถ้าว่าน้องเพิ่นสิเรียนก็ ม.สาม ม.สี่ ม.ห้า ม.หก ม.เจ็ดมันยังหลายปีหั้นนะ
แม่นแหละ
อ๋อ
โอ้ขาดทุนการศึกษาเนาะก็เลยว่าสละให้อ้ายเรียนต่อเดี๋ยวนี้อ้ายจบแล้วบ่
แม่น ก็ยังน้อยหนึ่งเนาะ ว่าเรียนจบแล้วก็ไปเรียนต่ออาชีพต่อ
โอ้เพิ่นไปเรียนอยู่ไสบัดนี้
ก็คือสิไกลอยู่ ก็หลายปี
ใช้ค่าใช้ ใช้จ่ายนี่สูงอีกเนาะ
แม่น
วิชาชีพเพิ่นเรียนน้องรู้บ่เพิ่นเรียนวิชาชีพหยัง
ทหารเนาะ
เป็นทหารบ่
เป็นทหาร
อืม
แล้วทางน้องมีความฝันไว้บ่ก่อนจะออกโรงเรียน
แต่ก่อนก็เคยมีเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่มี แล้วเนาะ
อ่ะ ฝันไว้ว่า
อืม
อยากเรียนหยังอยากเฮ็ดหยังเอ้า
อยากเฮ็ดหยัง โดย
ก็ฝันว่าอยากเป็นหมอเป็นแพทย์ เพราะว่าจะได้แบบเบิ่งแยงครอบครัวได้
อื
อืม
มช่วยดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วย
ความฝันตั้งแต่ตอนยังเรียนแม่นบ่
แม่น
ฝันว่าอยากเป็นหมอเป็นแพทย์
แม่น
เพื่อที่จะ อ่า นำความรู้มารักษาคนในเรือน อื
อืมๆโดยโดย
ม แต่ว่าความฝันนั้นก็ อ่า ล่มสลาย
แม่น
อืม
ว่าโต
เอ้า ถ้ามีทุนอยากเรียนต่อบ่ว่าซั้นซะ
ถ้ามีทุนก็อยากเรียนต่อเนาะ แต่ก็มันบ่มีทุนก็เลยแบบบ่ได้เรียน
อืม
อืม
โอกาสยังมีเนาะถ้ามีทุนเอ่ออายุบ่สายดอก
เพราะว่า อายุก็ยังสิบเก้าปีเนาะ ยังเรียนได้อยู่
โดย เรียนได้
อืม
อ่า ซึ่งความรู้ของน้องก็พอได้อยู่แม่นบ่
โดย
อืม
อืม
เอาน้องเรียนเก่งวิชาหยังตอนเรียนช่วงเรียน
ก็คณิตศาสตร์ ภาษาลาวซี้ พอได้
โอ้ เก่ง เก่งเลขถือว่าสุดยอดได้เอา
เลขแม่นแล้วก็เรื่องอักษร
แม่น
อืม
ถือว่าโอเคเนาะ อ่า ไปเรียนต่อคือสิบ่ยากปานใดถ้าเก่งพวกนี้
โดย
แม่นแหละ
อืม แบบภาษาอังกฤษนี่พอได้อยู่บ่
ภาษาอังกฤษก็พอได้เล็กน้อยเนาะ
เล็กน้อยอ๋อ
อ๋อ
ถือว่าโอเคคันเล็กน้อย
สมควรอยู่บ้านนอกเนาะเราบ่ได้มีบ่อนเรียนเพิ่มอิหยังหั้นน่ะ
แม่น
แม่น
คันว่าเริ่มต้นเป็นเล็กน้อย
มากมาย
ต่อไปต่อไปมันสิเป็นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเดะบัดนี้ เราได้เรียนต่อเนาะ
แม่นพอได้พื้นฐานมันถือว่าโอเค
แม่น อืม
อือๆๆ
ถือว่าเก่งเนาะทางน้องเนาะ เรียน ม. สองก็ อ่า เป็นรายได้ เก่งหลายภาษาว่าซั้นซะ ทั้งเลขแล้วก็ทั้งตัวอักษรเราว่าซั้นเนาะ
อา พ่อแม่อายุหลายแล้วบ่
ก็หลายแล้วเนาะ
น้องหลา
หกสิบเจ็ดสิบแล้ว
ว้า60 70แล้ว
แม่น
ปัจจุบันนี้เพิ่นยังเฮ็ดงานเวียกอยู่บ่ทางพ่อทางแม่
อะ
ก็ยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เนาะปกติ
อ๋อแข็งแรงเนาะ
แต่ก็ ก็มีบาดเจ็บบาดเป็นแหน่
อืมอันนี้เรือนที่เรานั่งกันอยู่นี่แม่นเรือนผู้ใดน้องหล่ะ
เรือนเอื้อยเนาะ เรือนเอื้อยกก
เรือนเอื้อย
แม่น
อืม
น้องหล่ามาอยู่นำเพิ่นบ่หรือแนวใดหรือว่าเรือน
มาอยู่นำเพิ่น มาอยู่เป็นหมู่เพิ่น เพราะว่าตกกลางคืนมาอ้ายก็ไปนอนเรือนใหญ่ แล้วก็บ่มีไผนอนอยู่พี้นะ มีแต่เอื้อยกับลูก ก็กับลูกกับหลานก็เลยมานอนนำ
โอ้เรือนพ่อแม่น่ะก็ยังอยู่บ่
ก็
มีบ่
อ้ายก็ไปนอนเรือนพ่อแม่
อืมโอ้มาอยู่นำเอื้อย
แม่น
บัดพี่อ้ายไปไส
อ้ายก็ย้ายไปอยู่แขวงแถวแขวงอื่น เพราะว่าไปประจำการแถวแขวงอื่น
ประจำการเพิ่นเป็นพนักงาน
โอ้เพิ่นเป็นพนักงานบ่
แม่น
เป็นจั่งใด
อืม
ทหารบ่
แม่น
โอ้อือๆก็เลยว่าขาดครูอยู่นำเอื้อยก็เนาะ
อ๋อ
แม่น
น้องสาวมาอยู่นำว้า
บัดมื้อแต่ละมื้อแต่ละคืนนี่ทางน้องอุ่นได้ไปเที่ยวทางใดอยู่บ่
บ่เนาะ ส่วนหลายสิบ่ได้ไปไสเนาะ ส่วนหลายสิอยู่แต่เรือนเบิ่ง
บ่
แยงครอบครัวแล้วก็อยู่นำหลาน
แบบ แบบยามมีงานมีบุญหยังนี่นะได้ไปอยู่บ่
ส่วนหลายก็บ่ได้ค่อยไปเนาะ
เป็นแนวใดคือว่าบ่ได้ค่อยไป
บ่มักหลิ้นบ่มักเที่ยวปานใด
มักเล่นบ่มักเที่ยว
โอ้มักหลิ้นบ่มักเที่ยว
อื อืม <laughs> หายากเนาะทุกคน อ่ะสาวขึ้นใหม่บ่มักเล่นบ่มักเที่ยวนี่
แม่นๆ
แม่นปกติเพิ่นสิไปเดะ
แม่น
มีหมู่คู่มาชวนบ่อิหยังเนาะถ้ามีรถไปเองก็ไป
อืม
ไปแม่นสาวขึ้นใหม่เนาะ
เอออยู่บ้านนอกสมัยเราแต่กี้ก็คือกันแหละว่าซั่นจ้ะ
แม่น
เออ
นั่นแหละอาจังหวะที่ว่า
ไปก็เลยว่าถาม
สังสรรค์เฮฮาเนาะมันต้องไปเนาะแม่นบ่แต่ละคน
อืม
โอ้น้องหลาบ่ไหวก็คนเสียสละ
ก็คือบ่ไปนี่ ตัดสินใจเองบ่หรือว่าอ่ะทางพ่อทางแม่หรือว่าทางอ้ายน้องห้ามไว้
เพิ่นก็บ่ได้ห้ามเนาะแต่ว่าบ่อยากไป
ก็คือทางน้องอู้ตัดสินใจเอง
แม่น
อ่ะเป็นจั่งใดคือว่าบ่อยากออกไปเล่นไปเที่ยว
คนหลายมันยุ่งมันยาก บ่ บ่มักอยู่บ่อนคนหลาย
อืม
อืม
เป็นเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายแน่บ่
อื้อ ก็บ่ปานใดเนาะ ก็แบบบ่มักไปแบบซื้อเครื่องของแล้วแบบมันก็บ่มีหยังหลายนะ มีแต่ไปเลาะไปกินซื่อซื่อ
เอ้าอืมๆๆแม่นเป็นคนที่ประหยัดอยู่ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเนาะ
แสดงบ่มักเล่นบ่มักเที่ยวบ่มักฟุ่มเฟือยเนาะ อา ก็คือคันไปก็ซื้อแต่แบบอ่าสิ่งของจำเป็น
เสียสละอีก อา
อ่าเพิ่นออกไปเนาะแต่ว่าแบบไปเล่นไปเที่ยวนี่คือบ่ไปแม่นบ่
บ่ไป
อืม
บัดไปงานไปหยังนี่เดะมีดองมีอิหยังนำบ้านนี่นะ
คันสิว่าจำเป็นบ่มีผู้ไปก็ไป
อืมไป
อืม
ไปแล้วก็มา
ตัวแทน
เป็นตัวแทนไปซี้แม่นบ่
แม่น
อืมร่วมงานเด้เนาะเพอเพิ่นเชิญมานะ
โดย
อืม
บัดเชิญหรือว่ากล่าวดองกล่าวบุญอิหยังก็ไปบ่น้องล่ะ
บ่ได้น้องหลาสิจัดดองอะ
อืม
อ่าหยอดแหน่จักหน่อยทุกคน
เออ
อาบ่ได้เด้เนาะเว้า
ฮ้วย
มื้อใดจัดก็บอกข่าวดีแหน่เออทีมงานเพิ่นก็สิมาเนาะ
เนาะมาแสดงความยินดี
เออเออ
อ่า
น้องหล้าเปิดใจมานี่จักมื้อแล้วดนปานใดละ
หาก็ได้สองสามมื้อ
สองสามมื้อ
แม่น
อ๋อมีช่อง YouTube เพิ่นมาถ่ายหลายช่องอยู่บ่
ก็บ่เนาะ บ่ค่อยมีหลายปานใด
บ่ค่อยมี
เพิ่นมาถ่ายก็มีหนุ่มๆติดต่อเข้ามาอยู่บ่
ก็บ่มีเนาะ
ยังบ่ทันมีบ่
อายังบ่ทันมีเอ้านับแต่มื้อนี้ไปสิมีแหละ
อืม
อืม
โดย
อ่าสำหรับทีมงานเราก็สิช่วยคัดหนุ่มให้เนาะบ่ปล่อยแบบ
อืม
โดย
ปะเข้ามาโดยที่
ปะเลยเนาะ
อ่าปละละเลยแบบเว้ามันยังบ่ม่วนนั่นแหละสุภาพ
มันมีหลายรูปแบบเนาะหนุ่ม
โดย
โดย
โสดเรามีแบบดีบ่ดีแหน่หั้นนะ
อา
โดย
อ่ะแถวสิเราก็สิลองคัดให้ทุกคนเลยคันมีอ่ะแต่ว่าสิถามแบบนี้การเบิ่งใจระหว่างหนุ่มสาวเนาะระหว่างสาวอู้กับหนุ่มคนนี้นะถ้าคุยกันแล้วจะเบิ่งใจดนประมาณใด
ก็สักประมาณปีปลาย
สักปีแม่นบ่
แม่น เพราะว่าเบิ่ง เบิ่งอะไวโพดมันก็อาจสิแบบยังบ่รู้ใจ จิตใจกัน
อื
อืม
ม
เอ้าอย่างเช่นแบบเจอหนุ่มแบบว่าใจร้อนหรือว่าเพิ่นมีอายุหลายนะเพิ่นอยากได้ประมาณเบิ่งแบบสักเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่จะว่าแนวใด
ก็ บ่ค่อยมั่นใจเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะแต่งพอเป็นพิธีไปซื่อซื่อ อาจสิแบบแบบแต่งไปหลิ้นหลิ้นซี้หั้นนะ ก็ยังบ่มั่นใจนะคบ
อืม
ย้านเนาะอืม
กันสั้น
แสดงว่าเอาความเข้าใจเป็นหลักก่อน จะไวหรือช้าแม่นบ่น้องหล้า
โดย
เอาแบบนั้นเองแทนเนาะ
อืม
โดย
เอ่าคือสองคนนี่คุยแล้วเปิดอกคุยกันน่ะให้
โดย
แม่น
เข้าใจก่อนไวหรือช้าก็น่าจะตกลงได้คิดว่า
แบบว่า ทางนี้เสนอไปทางนั้นรับ
แม่น
อา
ได้เนาะอ่าทางนั้นเสนอมาทางนี้รับได้ก็คือมันก็จะเว้ากับอีกแบบหนึ่ง
โดย โดยอา
อืม
ความไวหรือช้านี่น่าจะอยู่นี่มาก่อนเนาะ
โดย
อาความเข้าใจทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก
ถ้าคุยกันเข้าใจกับเพิ่นถ้าว่าเพิ่นอยากให้ไปอยู่บ้านเพิ่นอยากไปอยู่บ่
อืม ก็ไปแบบไปไปมามา
ไปมาๆคือเก่าแม่นบ่
ไปมาๆเนาะ
เพราะว่าส่วนหลายอ่ะขออนุญาตเว้าบางทีเป็นหนุ่มฝั่งไทยเนาะหรือว่าเพิ่นมีธุรกิจอยู่พู้นหั้นแหละหรือว่าอาจจะเป็นหนุ่มลาวเราก็มีธุรกิจต่างแขวงจั่งซี้หั้นนะเพิ่นบ่สะดวกมาก็คือก็ไปก็ไปได้มาได้จั่งซี้บ่
โดย
อืม
ไปเดือนมาเดือนจั่งซี้เนาะอืมแต่ว่าไปอยู่เป็นหลักๆนี่บ่ได้แม่นบ่
แม่น เพราะว่าทางพี่ก็ต้องเบิ่งครอบครัวแหน่
อ๋อเอ้าสิแบบว่าเพิ่นยกตัวอย่างให้อ่าทั้งน้องอุแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่นี่ไปอยู่นำเพิ่นเพิ่นสิรับเลี้ยงแบบไปอยู่นำเพิ่นหั้นนะ
ก็ต้องถามพ่อแม่เนาะคันอยาก
ตาม
เออว่าสิไปบ่
ไปบ่ ไป
ต้องถามพ่อแม่อีกเนาะ
นั่นๆๆ
เออสำหรับน้องอูนี่สิไปบ่แหละ
ก็
ถ้าพ่อแม่ไป
อยากดูแลแม่พ่อแม่
ก็ต้องถามความตัดสินใจของพ่อแม่เนาะ คันสมมุติว่า
สิให้ลูกสาวไปบ่
อั่น
อืม
อ้าย อ้ายไปเบิด แต่ว่าเอื้อยก็ไปเบิด บ่มีผู้เบิ่งแยงเพิ่นซี้นะ เราก็รู้สึก
โอ
อืม
ว่าเป็นห่วงเพิ่น
้
บ่อยากไปไกลจากเพิ่นปานใด
เออๆโดยโดย
โดย แต่ถ้าหากว่าเพิ่นชวนทางพ่อแม่ไปนำก็คือแล้วแต่ความสมัครใจของทางพ่อทางแม่เนาะ
อืม
อ่าถ้าพ่อแม่ไปน้องอู้ก็ไปแม่นบ่อืมอือบางทีเพิ่นก็หยังก็ฮักแพงทางนี้ก็เป็นห่วงทางนี้นำบ่อยากอ่าพาไปดูแลทางพู้นว่าซั้นซะ
แม่น โดย
แม่นนะ
ก็คือเพิ่นอาจจะมักบางคนก็อาจจะมีกิจการทางพุ่นก็ปะบ่ได้วาง
อืม โดย
อืม
บ่ได้
บางทีก็ปะท้ายเบิดแล้วมันบ่มีรายได้เนาะก็สิเบิ่งแยงกันบ่ได้บัดนี้
แม่น เพิ่นก็เบิ่งเศรษฐกิจบ้านเราอะนะ
โดย
แม่น
สิมาเฮ็ดมาสร้างหยังก็คือว่ามันฝืดเคือง
แม่นถูกต้อง
ก็สิปะกิจการอยู่พุ่นบ่ได้แบบนั้นแหละเป็นหลัก
อืม
สิให้น้องหล้านี่ไปเฮ็ดเวียกช่วยพุ่น
คือความหมายก็ก็คือคันอันจั่งใดน้องไปก็ต้องมีพ่อมีแม่ไปนำ
แล้วก็ เทื่อเขาสิไป
อืม
แม่นบ่
เฮ็ดเวียกพู้นก็แบบ คันว่าว่างก็ต้องได้มาหาเพิ่นซี้นะเพื่ออยากให้ไปพู้น
อืม อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งมาเยี่ยมยามเพิ่นเทื่อหนึ่งได้บ่
แม่น
อื
ได้อยู่เนาะ
ม
โอโอเคเนาะเข้าใจกันเนาะทุกคนเนาะจั่งซี้เนาะอ่ารายละเอียดทุกคนเลย
อาๆๆๆ ก็คือไปได้ แต่ว่าความห่วงใยบ่ได้ขาด
โดย แม่น
อ่าอาจจะโทรหาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ให้มาแวะเยี่ยมยามพ่อแม่ได้
ถ้าหากว่าแม่นถ้าหากว่าอ่าแม่บอกเอ้ยลูกแม่อ่าปวดแข้งปวดขาก็คือทางเราต้องได้มาดูแลเนาะแบบว่าสิเลือดอะเดือนหน้าจั่งมาจั่งซี้บ่ได้แม่นบ่
ทุกเมื่อ
โดย
ความเจ็บเป็นมันเกิดได้แบบกะทันหันเดะ
อืม โดยแม่นมันบ่ได้บอกล่วงหน้าเดะเนาะ
เออ ไป โดยกะทันหันโลดเออไปมาหาสู่คือให้ต้องสะดวก
โดย
ว่าบ่มีคนอยู่นำแบบประจำเด้เนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ้ายเอื้อยก็ออกเรือนเบิดแหละ
ก็คือมีในทางน้องอุเนาะเบิ่งแยงพ่อแม่อ่าก็ก็มีอ้ายผู้หนึ่งแม่นบ่
แม่น
อ่าอ้ายผู้หนึ่งก็ช่วยเวียกช่วยงานเนาะอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหรือว่าเวียกงานการเรือนนี่แหละ
อื
อืม
มๆๆ
อ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่าทีมงานเรา
ๆโดยเอ้า
อ่า
โดย
ก็บอกคำว่าคำถามยังมีหลายแต่ว่าสิโจะไว้ก่อนเด้
สิโจ้ไว้ก่อน
ทีมงานเราว่าด้นเติบไปได้เราอบรมกัน
ไว้อ่าโอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาถามใหม่โดยอ่าเป็นการอัปเดตใหม่ทุกคนเลยอ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางทีมงานเราแล้วก็ก็น้องอุก็สิขอตัวเนาะว่าซั่นนะอ่าขอลาโดยกล่าวคำว่าสบายด
โดยอัปเดตซะ โดย สบายดีี
สบายดี
เป็นแนวใดทุกคนสาวโสดเฮาคนนี้อ่ะถูกใจบ่หรือว่าเป็นแนวใดเนาะทุกคน งามแบบธรรมชาติเนาะอ่างามแบบธรรมชาติก็คือเพิ่นอ่าบ่ค่อยแบบว่าอ่ะตบแต่งเนาะแล้วก็บ่มักไปเล่นไปเที่ยวว่าซั่นซะอ่ะแต่ละมื้อก็อยู่แต่ในเรือนเนาะหรือว่าไปซอยเวียกซอยงานอ่ะนำบ้านนำเมืองก็เล็กๆน้อยๆทุกคนเนาะอ่าคนนี้อ่ะแบบว่าจั่งใดทุกคนก็คือสามารถเป็นแม่ศรีเรือนได้เนาะทุกคนเนาะอ่าเวียกงานการบ้านเรือนคือเพิ่นเป็นเบิดทุกอย่างเนาะทุกคน อ่ารู้จักฮักแพงแล้วก็กตัญญูต่อครอบครัวเนาะทุกคน ถ้าหากว่าผู้ใดมักฮักก็สามารถอบรมได้หรือว่าคุยลองเบิ่งทุกคนเนาะอ่ะฮักบ่ฮักก็ค่อยว่ากันทีหลังทุกคนก็ลองเปิดใจคุยลองเบิ่งก่อนอ่ะเป็นแนวใดเราก็ยังบ่รู้เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราก็ตอบบ่ได้ว่าซั่นซะอ่าโอเคทุกคนสำหรับสาวโสดคนนี้ก็บ่าวสิลัดอยากฝากให้ทบทวนแล้วก็อ่ะเบิ่งให้ดีๆทุกคนเนาะเพราะว่าผู้หญิงแบบนี้หายากเด้อทุกคนเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวสิลัดก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะทุกคนโดยสบายดี